สี่ราศีปีนี้มีดวงพบรักแบบฉับพลันนะฮะอยู่ๆก็มาอยู่ๆก็รู้จัก อยู่ๆก็มีเหตุให้พบเจอนะครับพูดคุยกันแล้วก็สนิทกันไวมากนะฮะเรียกว่าแบบรวดเร็วทันใจนะครับบางคนเรียกว่าต้องระวังด้วยนะฮะบางทีมันมีการสนิทชิดเชื้อนะครับแป๊บๆนะครับเจอกันนะครับไม่เป็นหลักเดือนก็หลักสัปดาห์นะฮะก็มีความประทับใจกันไวมาก spark กันไวมากนะฮะเพราะฉะนั้นสี่ราศีนี้นะครับถ้าใครที่โสดโอเคเลยนะฮะ เราก็จะมีโอกาสได้มีแฟนแบบฉับพลันผมเรียกว่าฉับพลันนะฮะ อาจจะไม่ใช่คนแบบที่รู้จักกันมานานแล้วหรือว่าจีบกันมานานแล้วนะครับแต่ว่าอยู่ๆก็มีความรู้สึกดีกับใครหรือว่ามีใครที่ เข้ามาในชีวิตเรานะฮะแล้วก็ได้พูดคุยโดยทั่วไปก่อนอาจจะ จากเพื่อนเลิกเป็นผูกพันนะฮะหรือว่าจากการทำงานแล้วก็ มีการสนิทเชื้อกันมากกว่าเดิมนะครับนี่ครับมาครับราศีแรกครับคือราศีพิจิกนะฮะ ราศีพิจิกเนี่ยยิ่งชัดเจนมากๆนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวราหูโคจรอยู่ตำแหน่งปุตตะนะครับจริงๆในตำแหน่งเนี้ยมันหมายถึงแล้วดาวราหูด้วยนะครับมันหมายถึงมาแบบสายฟ้าฟาด มาแบบความรักความใคร่มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะครับ อยู่ๆก็รู้จักอยู่ๆก็อาจจะต้องทำงานด้วยกันเดินทางด้วยกัน เราลองนึกภาพออกไหมครับว่าบางทีมันมีความรักบางอย่างที่ เจอกันเหมือนกับ คู่เหมือนกับเรารู้จักกันมาก่อนนานแล้วในอารมณ์ประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะคุณจะกำลังจะเจอนะครับ คนที่เรารู้สึกว่าเออเราเหมือนจะรู้จักกันมานานแล้วนะครับคือคุยไปคุยมาแหมมันจุดติดไวนะหรือว่าเรามันก็สนิทกันไวนะฮะ คุยอะไรหลายๆเรื่องก็เข้าใจกันได้ง่ายนะครับเนี่ยฮะคนที่จะเข้ามาครับในปีนี้จะเจออารมณ์แบบนี้เลยนะครับฉะนั้นใครที่ มีคู่เป็นแฟนแล้วก็ต้องระวังนะฮะเพราะว่ามันก็จะมีเหตุปัจจัยให้ มีปัญหานะฮะต่อเนื่องได้เพราะมันไม่ใช่แฟนเราถูกไหมครับแต่ว่ามันจะไป spark กันไวขึ้นแล้วมันก็จะมีเหตุให้มีปัญหามีเรื่องราวกันได้นะครับฉะนั้นพิจิกต้องระวังแต่ถ้าใครที่โสด ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เป็นปีที่ตื่นเต้นมากนะครับเป็นปีที่ อยู่ๆก็มานะฮะแล้วอยู่ๆก็ สนิทกันไวมากแล้วเราจะรู้สึกเหมือนกับผูกพันกับคนที่เราคุยด้วยในปีนี้นะครับมาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นคุยกันแป๊บๆนะครับก็เรียกว่าความรักแบบฉับพลันนะครับมันก็เป็นการฉับพลันที่ คุณจะต่อยอดยาวๆมันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับว่าจะต่อยอด เป็นแฟนหรือว่าจะเป็นคู่ครองเลยหรือเปล่าก็อยู่ที่เราเพราะบางคนเขาเออชีวิตไม่อยากจะมีคู่อยู่ด้วยกันแล้วแต่โอเคแบบวนมาวนไปอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีคนที่อารมณ์แบบนี้นะครับแล้วปีนี้คนราศีพิจิก มันจะเจอคนที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึก กระชุ่มกระชวยไวมากนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนครับเพราะว่า บางทีเข้ามานะครับแล้วยังไม่ทันได้ทักไม่ยังไม่ทันได้ เพื่อนฝูงนะฮะในกลุ่มบางทียังรู้จักไม่ครบเลยนะครับ อยู่ๆก็กลายเป็นแฟนแล้วนะฮะโดยที่บางทีเราก็ไม่ได้ปรึกษาหารือกับใครหรือก็คงไม่ใช่ ปรึกษาหารือกับใครทุกคนนะฮะนี่ครับมันเกิดเหตุความรักหรือความใคร่กันนะฮะไวมากระวังกันด้วยนะครับก็ถือว่าอันตรายเหมือนกันนะเออโอเคนะฮะเราดูให้ดวงตัวเราเองก็ได้หรือว่าดูให้แฟนเราก็ได้นะครับบางทีเราก็จะได้คอยเตือนเขานะหรือดูให้เพื่อนเราก็ได้นะฮะมีเพื่อนราศีพิจิกหรือเปล่านะครับต่อมาฮะราศีที่สองครับคือราศีพฤษภนะครับ พฤษภเป็นราศีนะครับที่ในช่วงนี้ครับ มุมดาวเรียกว่าดาวพฤหัสจะโคจรทับนะครับพฤหัสคือดาวแห่งคู่ครองคนรักนะฮะและแถมจริงๆนะครับราศีพฤษภเนี่ย มันเป็นราศีหนึ่งที่ คล้ายๆกับคนราศีพิจิกนะฮะเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งการเติมเรื่องเงินทองโชคลาภและคู่ครองหรือแฟนนะครับ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสจะโคจรทับคนราศีพฤษภนะครับหลังวันที่สามสิบเมษายนเป็นต้นไปนะครับบวกไปอีกหนึ่งปีมีใครเข้ามาปุบปับฉับพลันแน่มีใครที่เรารู้จักมานะครับไม่นาน อยู่ๆก็สนิทกันไว อยู่ๆก็มีเหตุให้คุยกันได้ง่ายนะครับจริงๆมันก็คล้ายกับราศีพิจิกอย่างคือดาวพฤหัสของคนราศีพิจิกโคจรอยู่ตำแหน่งคู่ครองคนรักนะฮะมันก็เป็นตัวยืนยันในข้อหนึ่งว่า มันจะมีการ spark กันไวนะครับฉะนั้นราศีพฤษภกับราศีพิจิก มันมีความคล้ายคลึงนะครับในเรื่องของชีวิตคู่หรือว่าชีวิต เรื่องของคนใหม่ๆเข้ามานะฮะแล้วก็มีใครที่เราถูกใจเข้ามาด้วยนะครับผมมองว่ามันเป็นการถูกใจหรือมาในรูปแบบความรักความใคร่นะครับหรือจะรักแล้วมาใคร่หรือใคร่แล้วมารักอะไรนะครับเรียกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะผมก็ให้เตือนให้ระวังดีกว่านะเพราะว่าบางทีมันก็มาแบบมีคู่อยู่แล้วเข้ามานะฮะดังนั้นบางทีเขากับเราก็มา spark กันไวนะครับจะมีเหตุมีอีเวนต์มี เรียกว่าสถานการณ์พาไปกันนะฮะทำให้อยู่ๆก็สนิทกันไวนะครับโอเคนะฮะ ราศีที่สามครับคือราศีมีนครับราศีมีนเนี่ย ดาวราหูโคจรทับนะครับราหูโคจรทับเนี่ยมันเป็นดาวที่ เรียกว่ามีความกล้าขึ้นราหูความกล้านะฮะ คุณจะกล้านะครับในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ คุณจะกล้าราหูเนี่ยมันเป็นดาวที่เรียกว่าไม่ใช่กล้าในด้านบวกอย่างนะฮะมันกล้าทุกด้านนะครับเขาเลยมีคำสโลแกนว่า ถ้าทายกิเลสกำหนัดนะฮะให้ทายดาวราหูเห็นไหมกิเลสกำหนัด แปลว่ามันก็จะมีคนที่เข้ามายั่วอารมณ์ยั่วกิเลส เขาว่ายั่วคงไม่ได้แบบโหมาแบบ ตรงไปตรงมานะฮะบางทีเรารู้จักใครสักคนนึงแล้วเราก็รู้สึกว่า แม่มัน นะมันรู้สึกแบบประทับใจนะฮะประทับใจไวมาก รู้สึกแบบเหมือนคนคลั่งรักนะฮะอยากพบอยากเจออยากคุยอยากใกล้ชิด รู้สึกแบบแหมมันขาด การคุยกันไม่ได้ในแต่ละวันนะครับนี่ครับมันจะมาแบบเร็ว รวดเร็วว่องไวนะฮะ แล้วแบบเรียกว่ามาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะครับผมก็เลยห่วงว่าเออถ้ามาลักษณะนี้ครับมันทำให้เรา ไขว้เขวได้นะฮะดังนั้นนะฮะคนราศีมีนนะครับจึงต้องระวังเลยฮะใครที่เข้ามาในช่วงนี้จะมารูปแบบของการงานการคุยงานงานพิเศษ มาในรูปแบบของเพื่อนของเพื่อนอ่านะฮะหรือว่าใครที่เข้ามานะครับทางโซเชียลก็ได้นะฮะคือมาด้วยทุกทางนะครับแต่ว่าจะมีอารมณ์แบบนี้แล้วเข้ามาแล้วก็จะมีความกล้าที่จะ คุยต่อเนื่องยาวๆได้ด้วยนะครับฉะนั้นก็ต้องเตือนว่า ระวังด้วยนะมันไม่ค่อย จะน่าเรียกว่ามันมันไม่ปลอดภัยนะฮะเพราะว่าดาวราหูทับเนี่ย มันจะมีสถานการณ์พาไปพร้อมกับความกล้าที่เราจะกล้าทำกล้า เรียกว่าตัดสินใจนะฮะในด้านบวกด้านลบมาหมดนะครับฉะนั้นก็ต้องเตือนไว้คนราศีมีน save ตัวเองด้วยนะครับ ต่อมาครับราศีสุดท้ายนะฮะก็ถือว่าเป็นราศีที่ ดวงความรักก็ มานะครับเมื่อ วันก่อนผมเพิ่งทำคลิปนะฮะว่าเป็นหนึ่งในราศีคือราศีกันนะครับราศีกันเป็นหนึ่งในราศีที่ปีนี้ดวงความรักมันเบื่อเบื่อเซ็งๆนะฮะ มันแบบจืดๆจางๆกับแฟนเรานะครับ แล้วดันมาตรงกับมุมดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของพบรักแบบฉับพลันด้วยนะฮะเออเนี่ยรอยต่อของความจืดจางของแฟนนะฮะในคลิปก่อน ดันมาจุดเริ่มต้น spark ของความรักปุบปับฉับพลันของคลิปนี้นะเราพอเห็น story สองเรื่องที่มาต่อกันถูกไหมฮะนี่ครับต้องระวังครับเพราะว่าคนราศีกัน ในช่วงที่ความรักที่มันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งจืดๆจางๆนะฮะแล้วก็เหนื่อยๆเหนื่อยๆนะฮะเนี่ยครับ มันก็จะมีรอยต่อที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามา แล้วบางทีเขาก็ไม่ได้เข้ามาแบบจีบตรงๆตรงๆนะฮะเพราะคนราศีกันจริงๆนะฮะ ปีนี้เบื่อความรักนะฮะ ฉะนั้นถ้าใครที่เข้ามาแบบผมมาจีบคุณเลยเนี่ยคุณรู้ทันคุณรู้ทาง แล้วก็จะไม่อยากเอานะฮะแล้วก็ไม่อยากตัดสินใจนะครับง่ายๆคือแต่ถ้าเข้ามาแบบมีการคุยนะครับในรูปแบบของเพื่อน ในรูปแบบของการคุยแล้วเออสบายใจคุยแล้วสบายใจดี คุยแล้วโล่งใจดีนะครับอันนี้อันตรายกว่าถูกไหมฮะ เจอคนดีก็ดีไปเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมันก็เป็นที่ปลอบใจเราได้หรือให้สบายมันก็เป็นเพื่อนสบายใจได้ แต่ถ้าเจอคนไม่ดีนะครับก็จะหาวิธีที่จะ หลอกลวงเรานะฮะ หาวิธีจะประชิดพิชิตใจพิชิตกายเรานะฮะอันนี้อันตรายนะครับ คุยไปคุยมาคบไปคบมาอ้าวอยู่ๆก็มีเหตุนะครับให้นำพบเจออันนี้อันตรายนะครับฉะนั้นก็ต้องเตือนไว้ว่าคนราศีกันนะฮะดาวราหูโคจรอยู่ตำแหน่งปัตตนิหรือคู่ครองคนรักนะฮะมันก็แถมเล็งเราด้วยนะครับ ความกล้าหรือสถานการณ์พาไป หรือสิ่งที่เข้ามาหลอกล่อล่อเรียกว่า ล่อตาล่อใจนะฮะหรือบางทีจะมาในรูปแบบของ เหมือนเพื่อนนะฮะอะไรก็ตามนะครับคือมาแล้วทำให้เราไว้ใจเฉยเลยนะครับแล้วเป็นคนแบบใหม่ๆเข้ามาด้วยเป็นคนที่เราไม่ได้แบบไม่รู้จักกันมานานแล้วไม่ใช่ขนาดนั้น แล้วเข้ามาก็จะมาหาวิธีนะครับที่จะพบคบเจอนะฮะหรือว่าหาวิธีนัดหมายหาวิธีที่ จะสนิทแล้วก็มีเหตุให้ไปไหนมาด้วยกันนะฮะมันก็จะอันตรายมากขึ้นถูกไหมฮะฉะนั้นก็ต้องเตือนว่าคนราศีกันนะครับในช่วงขวบปีนี้ระวังกายระวังใจดีๆนะฮะ มันมีคนที่จะจ้องเราอยู่นะครับเอาจริงๆนะฮะสรุปทั้งสี่ราศีคือราศีพิจิกราศีพฤษภราศีมีนราศีกันนะฮะ ในขวบปีนี้ระมัดระวังคนที่เข้ามานะครับเพราะว่าจะเข้ามา เรียกว่าพบรักแบบฉับพลันมันก็ ยังไม่ทันได้ทักท้วงนะครับอยู่ๆก็รู้จักสนิทแล้วก็ มีเหตุให้ไปไหนมาไหนนะฮะหรือว่าตกลงปลงใจอะไรบางอย่างด้วยกันแล้วมันก็ทำให้มันจะมีปัญหาในระยะยาวได้ทั้งสี่ราศีนะฮะ ถ้ามีสติดีๆนะครับคุณดึง เรียกว่าสร้างนะฮะสตอรี่ดีๆหรือว่าสร้างพื้นฐานการคบหากันนะฮะมันก็จะได้ความรักยืนยาวเนาะถ้าไม่ใช่มันก็จะได้ไม่ต้องมาเสีย ตังเสียตัวเสียอะไรก็ตามนะครับโอเคนะฮะพอเห็นภาพนะ ก็เรียกว่าถ้าโสดอยู่นะฮะแล้วได้คนดีก็ดีไปนะฮะแต่ถ้าโสดหรือไม่โสดฮะเข้ามาแล้วเราหลงไหลได้ปลื้มก็อันตรายนะครับโอเคนะฮะสถานการณ์มันจะสร้างบรรยากาศและทำให้เรา หลุดได้นะครับโอเคนะฮะไปแล้วครับ เข้มแข็งแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับ